ย่าพาไปดูหนึ่งแคนดิเดตแล้วกันนะคะ จากพรรคเพื่อไทยซึ่งเขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือดรยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยกรุงเทพธุรกิจเราไปสัมภาษณ์ด้วยนะคะ แล้วก็โฟกัสไปเลยที่เรื่องนี้แหละก็คือเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักเลยนะคะ คือเขาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของอาวิทยาศาสตร์ทางสมองอะไรสักอย่างนึงทางการแพทย์อะไรประมาณนี้นะคะ
ครับครับ ฮะ
แต่ว่าก็ชวนมาคุยเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าวันที่เขาเปิดตัวเนี่ยดรเชนเนี่ยก็พูดเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
ด้าน neuro
แล้วก็พูดถึงเรื่องศักยภาพของไทยในการที่จะยกระดับเรื่องของเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยคุณยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ค่ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยนะคะ ก็ให้สัมภาษณ์เราในรายการ Deep Talk ของกรุงเทพธุรกิจค่ะ เน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการใช้วิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีเข้ามา เพื่อที่จะพลิกพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเจอกับความท้าทายรอบด้าน ดรเชนระบุบอกว่าปัญหาเศรษฐกิจปัจจุบันตอนนี้ไปมัดรวมกับเรื่องของความยั่งยืนคือเขาบอกแบบนี้ว่า ไอ้เรื่อง sustainability ที่เราจัดงานกันไปเนี่ยพี่ตะความยั่งยืนเนี่ยปกติคนจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ แต่ยุคนี้ถ้าคุณจะพูดถึงปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยคุณไม่คิดเรื่องความยั่งยืนไม่ได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็มีปัจจัยภายนอกอื่นๆด้วยอย่างเช่น geopolitics climate change นะคะแล้วก็ geoeconomics ซึ่งอันเนี้ยการเข้ามาต่างๆของปัจจัยทั้งหมดนี้ยังไม่รวม tech disruption เอ ไอ biotech นะคะที่เปลี่ยนแปลงมิติของการผลิตทั้งหมดเลย การแก้ไขจึงไม่สามารถทำด้วยด้วยนโยบายใดนโยบายหนึ่ง แต่ว่าต้องไปอาศัยการบูรณาการหลายอย่างเข้าด้วยกัน ดรเชนมีการเสนอนะคะว่าหัวใจของการฟื้นฟูการเพิ่มผลิตภาพหรือว่า productivity แล้วก็การหา engine ใหม่ ต้องทำควบคู่กันไป ในการเพิ่มการผลิตภาพเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้วิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีเข้ามาในทุกรูปแบบ และเพิ่มผลผลิตในพื้นที่เท่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าไปพูดถึงเรื่องของภาคเกษตรเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้นด้วยการใช้เทคโนโลยี แล้วก็การปรับปรุงน้ำปรับปรุงดินนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่หลังจากนี้ ต้นทุนจะสูงขึ้นแล้ว เขาใช้คำว่า green premium นะคะ ก็คือเราต้องไปแก้ด้วยกลไกทางเศรษฐศาสตร์ โดยเอา innovation หรือว่านวัตกรรม แล้วก็ science technology เข้ามาเสียบในทุกมิติ แล้วคุณดรเชนเนี่ยก็บอกว่ามันต้องใส่เรื่องเทคโนโลยีเข้าไปเนี่ยใส่แบบที่ไม่เคยใส่มาก่อนใส่แบบเยอะๆ
อืม
แบบทุ่มใส่ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถสร้างการแข่งขันได้นะคะ ดรเชนเนี่ยย้ำด้วยบอกว่าหนึ่งในปัญหาหลักที่ขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจมูลค่าสูง ก็คือการขาด ecosystem ที่เหมาะสม รวมถึง connectivity ค่ะ มีการกล่าวบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุน แล้วก็ต้องตั้งเป้าหมายสูงสุดที่ชัดเจนในการเป็นประเทศเศรษฐกิจมูลค่าสูง เพื่อที่จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า backcasting ปกติเวลาภาคเอกชนทำเขาจะทำ forecast ใช่ไหมพี่ตะคือคาดการณ์ไปไอ้
อืม
backcast เนี่ยคือการตั้งเป้าก่อน และคิดทอนกลับมาว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะรวมถึงเรื่อง
อืม ฮะ
upskill reskill อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พูดกันอยู่แล้ว
Beginning with the end เออ
อืม ทีนี้นะคะก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ย้ำนะคะว่าเป็นจุดแข็งของไทยก็คือเรื่องของ wellness economy นะคะอันนี้จะไปครอบคลุมหลายเรื่องเพราะว่าก็จะพูดถึงเรื่องอาหารสมุนไพรการแพทย์ ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของไทยเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็การกำหนดให้ประเทศไทยเป็น hub เอ ไอ ด้านการแพทย์ รวมไปถึงเรื่องของ Food เอ ไอ ด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สอดคล้องไปกับทิศทางที่เราจะไปเนอะคือมี Data Center อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีอุตสาหกรรมที่เราคิดว่าเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมาย แล้วก็เอาพวกเรื่อง เอ ไอ เนี่ยมาเชื่อมโยงเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเข้ากับพวกเรื่องที่เป็นเป้าหมายของเราเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดีกว่า
เศรษฐกิจไทยตอนนี้ ผมผมผมชอบใช้รูปที่ให้ให้คนเห็นความหวัง เพราะว่าถ้าถ้าวันนี้เราเริ่มต้นจากความ หม่นหมองเนี่ยมันก็จะนึกอะไรไม่ออกนะ
ค่ะ
ตอนนี้ทุกประเทศเจอปัญหาคล้ายกันหมด ในขาของเรื่องเทคโนโลยี disruption นะฮะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับ sustainability trend ด้วย เพราะฉะนั้นมันเหมือนว่าทุกคนมายืนอออยู่ที่ทางสองแพร่ง
อืม
นะฮะว่าจะไปทางไหน
ค่ะ
ประเทศไทยก็คืออยู่ในนั้น เราอาจจะวิ่งตามมาช้าหน่อยแต่คนอื่นก็กำลังออกันอยู่แล้วรถติดอยู่
ค่ะ
เรามาทันพอดีก็มาออกับเขาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าปีหน้าเนี่ย เราจะเลือกไปถูกทางไหม
อืม
กับการที่เราต้องการปรับโครงสร้างพื้นฐาน ทุกมิติเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจในยุคใหม่อันนี้คืออันนี้คือคือเป้าหมายเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าหมดหวัง ไม่หมดหวัง ถ้าจะบอกว่า growth มีไม่มีแน่นอนว่าในปีนี้ปีหน้ากำลังเป็นช่วงที่เรากำลังเติบโตขึ้นแต่ถ้าปีหน้าเราเริ่มวางรากฐานตรงนี้ดีๆ แล้ววางแผนดีๆว่าทำยังไงในหนึ่งปีเราถึงจะสามารถที่จะรองรับบางส่วนที่จะเข้ามาได้ตรงนี้ยังยังยังพอมีหวังที่ในสัก สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะกลับมา growth ได้ใกล้ๆเคียงกับเดิมได้มากขึ้นเนาะ
ค่ะ
เทียบกับประเทศเพื่อนบ้านก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ ค่อยไต่ขึ้นไปในประเทศที่รายได้สูงขึ้น
ก็อาจจะดูเป็นสายนักคิดนักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการ
ค่ะ
แต่ก็ถ้าเพื่อไทยชนะนี่คือ candidate number one
ใช่
คนคนนี้ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอันดับหนึ่ง แต่เขาบอกว่าถ้าเพื่อไทยชนะเขาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมได้เป็นนายก เพราะฉะนั้นเขาอันดับหนึ่งแหละ ถ้าดูแบบนี้ซึ่งเขาจะเป็นคนที่
ค่ะ
ห้า จากตระกูลชินวัตร
อืมคนที่ห้า
ที่ ที่ได้มาเป็นนายก ถูกไหมคุณ
ใช่ค่ะ
ทักษิณ
อืม
คุณสมชาย คุณ
คุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊ง
ยิ่งลักษณ์ แล้วคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร แล้วตอนนี้คุณยศนันท์วงศ์สวัสดิ์แต่ตอนสมัยคุณพ่อเขารู้สึกจะเป็นสั้นมาก
ค่ะ ไม่ได้เข้าสภาไงเป็นนายกในตำนาน
ๆใช่นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง แต่ก็ต้องยอมรับว่ารอบที่แล้วเพื่อไทยแพ้นะ
ค่ะ
แพ้นะตอนนั้นคืออนาคตใหม่
อืม
ถูกไหมแต่
ตอนปีไหน ถ้า
ตอนปีหกหก
หกหกก้าวไกล
เอ่อพูดผิดก้าวไกลแล้วไม่ใช่อนาคตใหม่เป็นก้าวไกลขออภัยเป็นก้าวไกลแล้วแต่สุดท้ายได้จัดตั้งรัฐบาลคุณเศรษฐาได้ขึ้นเป็นนายก
ค่ะ คือเป็นอันดับสอง
อ่าแล้วสุดท้ายคุณอุ๊งอิ๊งก็มาต่อแต่สุดท้ายนะมันก็ไม่ถึงสองปี
อืม
พอเป็นรัฐบาลที่เรียกว่าเสียงปริ่มปริ่มน้ำเนี่ยถือว่าอันตรายมากๆเพราะฉะนั้นรอบนี้ไม่ได้หมายความว่าชนะถ้าชนะไม่ขาดเราจะได้เป็นรัฐบาลนะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องดูอีกว่าจะผสมอะไรกับใครนะคะ
มันอยู่ที่สมการตัวเลขอีก
แต่ว่าดรเชนเนี่ยเขาไปพูดในรายการคุณสรยุทธ์เมื่อเช้าว่าเขาจับมือได้หมดทั้ง
เออ
พรรค
อ่ะแต่จริงแต่จริงความสัมพันธ์ส่วนตัวของแกมันไม่เหมือนกับรุ่นพ่อ
อนุทินอะของคุณอนุทิน ค่ะพรรคภูมิใจไทย ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคือจริงๆความสัมพันธ์ของ ทางด้านดรเชนเนี่ย
จับได้ทางพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคประชาชน
ใช่กับทางสีส้มก็น่าจะพูดคุยกันได้อ่ะเดี๋ยวรอดูครับเราก็คาดหวังความสามัคคีและก็ทางออกไปที่ทางเดียวกันของประเทศชาตินะครับ